Greg will keep the culture.
คำถามคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของ Berkshire Hathaway คืออะไร คำตอบก็คือ culture นั่นเองค่ะ แต่ไม่ใช่แค่ความเก่งเท่านั้นค่ะ เพราะว่าด่านหนึ่งที่จริงๆแล้วมีตัวเก่งจำนวนมากที่อาจจะมาเป็น successor ได้แต่ไม่สามารถผ่านได้ก็คือ ทีเด็ด สิบ ด้านของ Warren Buffett วันนี้จะพามาดู สิบ ทีเด็ดของ Warren Buffett นะคะ กับ Succession Plan แผนสืบต่อธุรกิจของ Berkshire Hathaway ค่ะย้อนกลับไปสัปดาห์ที่ผ่านมาสร้างความฮือฮาให้กับนักลงทุนทั่วโลกนะคะ หลังจากที่ Warren Buffett นั้นได้พูดถึงแผน Succession Plan หรือว่าการสืบต่ออำนาจทางธุรกิจออกมาสักที หลังจากที่เฝ้ารอมานานหลายปี แต่ในความเป็นจริงแล้วในการประชุมผู้ถือหุ้นของ Berkshire Hathaway ก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจอยากจะพูดเรื่องนี้ แต่บังเอิญนะคะ คุณปู่คู่หูชาลีมังเกอร์หลุดปากตอบคำถามและพูดถึงชื่อของ Successor ออกมาค่ะ
Yeah, but we do.
Yeah, we do, but but it's dependent on it.
And Greg is,
I mean.
and Greg will, and Greg, Greg will keep the culture.
แต่ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ ทั่วโลกทราบแล้วค่ะว่า Successor หรือว่าคนที่จะสืบต่ออำนาจธุรกิจของ Berkshire Hathaway Holding Company ที่มีมูลค่าถึงกว่า หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ นั้นชื่อว่า Gregory Abel ค่ะ ลูกหม้อของ Berkshire ที่อยู่กับบริษัทมานานกว่า ยี่สิบ ปี และปัจจุบันเป็นรองประธานซึ่งดูแลกิจการด้านพลังงานทั้งหมดของ Berkshire และดูแลกิจการทั้งหมดที่ไม่ใช่ธุรกิจประกัน Wealth Me Up เชื่อว่าสิ่งที่เราควรเรียนรู้จากเรื่องนี้มี สอง part ด้วยกันนะคะ หนึ่ง คือทีเด็ดจากการถอดปรัชญาแนวคิดชีวิตการลงทุนของ Warren Buffett ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นไอคอนของนักลงทุนทั่วโลก และ สอง คือ Succession Plan Berkshire Hathaway จะเป็นอย่างไรต่อไป หากไม่มีชื่อของ Warren Buffett และคุณปู่ชาลีมังเกอร์ทีเด็ดแรกของ Warren Buffett ก็คือ passion ค่ะ Without passion you don't have energy. Without energy you have nothing. ถ้าไม่มี passion ก็ไม่มีพลัง และเมื่อขาดพลังที่จะสู้คุณก็จะไม่มีอะไรเลย ในสารคดี Becoming Warren Buffett ที่ออกอากาศทาง เอช บี โอ นะคะ เราได้เรียนรู้ถึงแนวคิดแล้วก็การใช้ชีวิตของ Warren Buffett ในหลายมิติค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของ passion ซึ่ง Warren Buffett เน้นย้ำเรื่องนี้พร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าให้หางานที่คุณชอบให้เจอ แล้วหลังจากนั้นคุณจะทำงานนั้นได้อย่างไร้ที่ติค่ะ ทีเด็ดที่สองคือ invest in yourself The best investment you can make is an investment in yourself. การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเอง ใครจะเชื่อคะว่าคุณปู่ที่เป็นมหาเศรษฐีนักลงทุนวัย เก้าสิบ คนนี้ ที่เป็นคน friendly ยิ้มเก่ง แล้วก็สามารถคุยกับผู้ถือหุ้นได้นานต่อเนื่องถึง สาม ชั่วโมง เคยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการพูดต่อหน้าสาธารณชนนะคะ แต่เขาไม่หยุดเรียนรู้ค่ะ เขาไปเรียนการพูดในที่สาธารณะหรือว่า public speaking กับเดล คาร์เนกีจนทำให้เขาประสบความสำเร็จในการสื่อสาร และเขาก็ใช้หลักการนี้ในการขอภรรยาของเขาแต่งงานด้วยนะคะ เช่นเดียวกับการอ่านหนังสือ ซึ่ง Warren Buffett มักจะแบ่งเวลาในแต่ละวันให้กับการอ่านเสมอตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ทีเด็ดที่ สาม ของ Warren Buffett ก็คืออยู่และเรียนรู้จากคนเก่งค่ะ It's better to hang out with people better than you. Pick out associates whose behavior is better than yours, and you will drift in that direction. หลังจากที่ Warren Buffett เรียนจบปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะคะ เขาก็อยากจะไปเรียนรู้งานจากอาจารย์ของเขา นั่นก็คือเบนเกรแฮมค่ะ แต่ตอนนั้นโควต้าเต็มนะคะทำให้ Warren Buffett ยังไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ จึงตัดสินใจสั่งสมประสบการณ์จากเบนเกรแฮมอาจารย์ของเขา กระทั่งสามารถเปิดบริษัทเป็นของตัวเองได้สำเร็จค่ะ ทีเด็ดที่ สี่ ของ Warren Buffett ก็คือ trust and integrity ค่ะ Honesty is a very expensive gift. Don't expect it from cheap people. ความซื่อสัตย์เป็นของขวัญราคาแพงมาก และอย่าหวังว่าจะได้รับจากคนไร้ค่า บทเรียนเรื่องความซื่อสัตย์นี้นะคะ Warren Buffett ได้รับบทเรียนครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ เขาไปลงทุนในวาณิชธนกิจนะคะที่ชื่อว่า Salomon Brothers นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่มีการฉ้อฉลภายใน ด้วยการนำเอาชื่อของลูกค้าไปอ้างในการซื้อพันธบัตรรัฐบาลเกินกว่าโควต้านะคะ และนั่นทำให้แบงก์เกือบจะต้องปิดกิจการลง และยังเป็นต้นตอของหลายปัญหาที่ตามมาอีกด้วยซึ่งมีความเสี่ยงทำให้คนหลายพันคนต้องเกือบตกงานนะคะ แต่ท้ายที่สุด Warren Buffett ก็ตัดสินใจขึ้นมาเป็นประธานของบริษัทซาโลมอนด้วยตัวเองเพื่อแก้ปัญหานั้น และนั่นก็เลยเป็นต้นตอของวลีเด็ดที่หลายคนได้ยินจนถึงทุกวันนี้ค่ะ It takes twenty years to build a reputation and five minutes to ruin it. If you think about that, you will do things differently. ชื่อเสียงใช้เวลาสั่งสมถึง ยี่สิบ ปี แต่ใช้เวลาในการทำลายเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น ทีเด็ดข้อที่ ห้า ของ Warren Buffett นะคะ ก็คือจงรู้จักคนที่คุณคบค้าด้วย You can make a good deal with a bad person.
คุณไม่มีทางได้ดีลที่ดีจากคนที่เลว ทีเด็ดที่ หก ของ Warren Buffett ก็คือการหาเงินค่ะ Never depend on single income. Make investment to create a second source. อย่าพึ่งพารายได้จากแหล่งเดียว จงลงทุนเพื่อสร้างรายได้แหล่งที่สอง และนั่นก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราใช้เป็นมอตโต้มาตลอดนะคะ ของ Wealth Me Up ก็คือใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานค่ะ ส่วนทีเด็ดที่ เจ็ด ของ Warren Buffett ก็คือเรื่องการใช้เงินค่ะ If you buy things you do not need, soon you will have to sell things you need. ถ้าคุณซื้อแต่ของไม่จำเป็น ในไม่ช้าคุณจะต้องขายของที่จำเป็นออกมา ซึ่งเรื่องนี้เราสามารถที่จะปรับใช้ได้กับในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์ในช่วงเวลาที่เราอยู่บ้านแบบนี้ หรือแม้แต่ต่อเนื่องไปอย่างเรื่องของการลงทุนด้วยค่ะ ทีเด็ดที่ แปด ของ Warren Buffett ก็คืออย่าลงทุนด้วยอารมณ์ If you cannot control your emotions, you cannot control your money. ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้ คุณก็ไม่มีทางที่จะควบคุมเงินในกระเป๋าของคุณได้ Warren Buffett เชื่อนะคะว่าการลงทุนเป็นเรื่องของหลักการและเหตุผลนะคะ แต่ถ้าเราลงทุนโดยใช้อารมณ์ก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จ เพราะแม้เราจะมีอารมณ์กับหุ้น หรือกับหลักทรัพย์ที่เราลงทุนมากน้อยแค่ไหน แต่อย่าลืมว่าท้ายที่สุดหุ้นก็ไม่เคยมีอารมณ์ร่วมกับเราเลยค่ะ ทีเด็ดที่ เก้า ของ Warren Buffett ก็คืออย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่รู้ Never invest in a business you don't understand. Warren Buffett นะคะเขาพูดเน้นย้ำมาหลายต่อหลายครั้งค่ะว่าเขาชอบแล้วก็รักงานที่เขาทำอยู่นะคะ เพราะเขามีทั้ง passion มีทั้งความรู้แล้วก็มีความเข้าใจนะคะ เลยเปรียบเสมือนกับการเล่นเกมของตัวเองอยู่ คือเขาสามารถควบคุมเกมนั้นได้ และนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Warren Buffett ถึงไม่ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเลยค่ะ ทีเด็ดสุดท้ายของ Warren Buffett ก็คือแบ่งปันให้คนอื่นบ้าง If you are in the luckiest one percent of humanity, you owe it to the rest of humanity to think about the other ninety-nine percent. ถ้าคุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคุณกำลังเป็นหนี้คนที่เหลือ จงคิดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือด้วย ในความเป็นจริงแล้วนะคะ Warren Buffett เคยเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกค่ะ แต่ว่าเรียกเสียงฮือฮาในปี สองพันหก ด้วยการประกาศว่าจะทยอยบริจาคทรัพย์สิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเขาให้กับองค์กรการกุศล และยังชวนเพื่อนรักต่างวัย บิลและมิลินดาเกตส์นะคะ มาร่วมโครงการที่ให้มหาเศรษฐีบริจาคทรัพย์สินกว่าครึ่งหนึ่งให้กับองค์กรการกุศลด้วยค่ะ จุดตั้งต้นของเรื่องนี้มาจากซูซานภรรยาคนแรกของ Warren Buffett นะคะที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งซูซานเองเป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นคนที่ทำงานให้กับองค์กรการกุศลมาอย่างต่อเนื่อง และเปลี่ยนแนวคิดของ Warren Buffett ในหลายมิติด้วยกัน แม้ว่าช่วงท้ายจะไม่ได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันก็ตามค่ะ แต่ Warren Buffett เองถ้าย้อนกลับไปดูจะเห็นนะคะว่าเขายังอยู่บ้านหลังเดิม ยังใช้รถคันเดิม เรียกได้ว่าเป็นคนที่สมถะที่สุดนะคะ และรู้จักที่จะแบ่งปันให้กับสังคม พูดง่ายคือเขาอาจจะใช้เงินไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของที่เขามีด้วยซ้ำค่ะ หลังจากเรียนรู้ทีเด็ด สิบ ด้านของ Warren Buffett แล้วนะคะ เชื่อว่าหลายคนสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนไม่มากก็น้อยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้ในส่วนที่สองก็คือ Succession Plan ค่ะ Greg will keep the culture นี่คือสิ่งที่ปู่ชาลีมังเกอร์วัย เก้าสิบเจ็ด ปีหลุดปากออกมาในการประชุมของผู้ถือหุ้น Berkshire Hathaway ทำให้ Warren Buffett นะคะต้องรีบมาเคลียร์ว่าเกรกนี่แหละก็จะเป็นคนที่รับช่วงต่อ หากในวันพรุ่งนี้เขาเกิดมีอันเป็นไปนะคะคำถามคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของ Berkshire Hathaway คืออะไร คำตอบก็คือ culture นั่นเองค่ะ Culture สำคัญของ Berkshire Hathaway ก็คือการ decentralize นะคะ หรือว่าการกระจายอำนาจไปให้บริษัทต่างๆ บริหารจัดการด้วยตัวเอง ด้วยความไว้วางใจค่ะ นั่นทำให้สำนักงานใหญ่ของ Berkshire Hathaway ที่โอมาฮามีพนักงานอยู่แค่ ยี่สิบห้า คนเท่านั้น เกรกเองไม่ได้เป็นคนที่เก่งเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเขาซึมซับ culture หรือว่าวัฒนธรรมองค์กรเข้าสู่สายเลือดเป็นอย่างดีตลอดการทำงานกว่า สอง ทศวรรษค่ะ ซึ่ง Greg Abel ในวัย ห้าสิบแปด ปีคนนี้ จริงๆแล้วมีเส้นทางไม่ค่อยต่างจาก Warren Buffett สักเท่าไหร่นะคะ Warren Buffett เองนะคะเคยส่งหนังสือพิมพ์เพื่อหาเงินแลกค่าขนมในวัยเด็ก เกรกเองก็เช่นกัน เคยแจกใบปลิวโฆษณานะคะ รวมถึงไปเติมน้ำยาในถังดับเพลิงให้กับบริษัทที่พ่อของเขาทำงานอยู่ด้วย ก่อนจะเติบโตแล้วก็ทำงานในสายบัญชีที่บริษัท Price Waterhouse Cooper ซึ่งเป็นหนึ่งใน Big Four ค่ะ แล้วก็ทำให้เขาเห็นความสำคัญแล้วก็ตระหนักถึงเรื่องของรายรับและกระแสเงินสดเป็นอย่างดีค่ะต่อมานะคะ เกรกเองค่ะได้ขยับไปทำบริษัทพลังงานแห่งหนึ่งนะคะ ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็น Mid America Energy และที่นี่เองค่ะที่ Warren Buffett นั้นไปลงทุนก็คือไปซื้อกิจการนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเกรกก็ทำงานให้ที่นี่อยู่ แล้วก็เข้ามาอยู่ในเครือข่ายของ Berkshire Hathaway ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน และระยะหลังเกรกได้ขึ้นเป็น ซี อี โอ ส่วนบริษัทนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็น Berkshire Hathaway Energy นั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ Warren Buffett ประทับใจเกรกก็คือการเป็น deal maker ที่ชาญฉลาดค่ะ Buffett มักจะใช้เวลาส่วนหนึ่งไปกับเกรกเสมอนะคะ และเขาบอกว่าทุกครั้งที่คุยกับเกรกก็จะได้ไอเดียดีๆ ไอเดียใหม่ๆ กลับมาเสมอเช่นเดียวกัน และนั่นก็ทำให้เขาสามารถฝ่าด่านคู่แข่งที่มีโอกาสเป็น successor ของ Berkshire Hathaway หลายต่อหลายคน แต่ไม่ใช่แค่ความเก่งเท่านั้นค่ะ เพราะว่าด่านหนึ่งที่จริงๆแล้วมีตัวเก่งจำนวนมากที่อาจจะมาเป็น successor ได้แต่ไม่สามารถผ่านได้ก็คือด่านสำคัญที่ชื่อว่าความซื่อสัตย์ ซึ่งคุณปู่ Warren Buffett กับชาเรมังเกอร์พูดตรงกันนะคะว่าเก่งอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องซื่อสัตย์ด้วย ปัจจุบันนะคะเกรกเป็นประธานแล้วก็ ซี อี โอ ของ Berkshire Hathaway Energy นะคะซึ่งคิดเป็นสัดส่วนของรายได้ให้กับบริษัทประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ รวมถึงเป็นรองประธานของกลุ่ม Berkshire Hathaway ด้วยนะคะ ซึ่งดูธุรกิจทั้งหมดยกเว้นธุรกิจเดียวที่ไม่ได้ดูก็คือธุรกิจประกัน ซึ่งธุรกิจประกันนะคะเป็นส่วนรับผิดชอบของอาจิตเจน ผู้บริหารเชื้อสายอินเดียในวัย หกสิบเก้า ปี ที่เป็นรองประธานแล้วก็เป็นทายาทลำดับที่สองต่อจาก Greg Abel นั่นเองค่ะ จริงๆแล้วโมเดลธุรกิจของ Berkshire Hathaway ของ Succession Plan ที่เกิดขึ้นนั้นก็คล้ายกับยุคปัจจุบันนี้นะคะ ของคุณปู่ชารีมังเกอร์และคุณปู่ Warren Buffett ค่ะ เพราะว่าในความเป็นจริงอาจิตเจนเขาจะดูด้านของการเงิน ในขณะที่ด้านของบริหารก็จะเป็น Greg Abel เป็นผู้ดูแลทั้งหมดนะคะซึ่งในปัจจุบันนี้ทั้งสองคนก็ไม่ได้ทำงานบริหารแบบ day to day อีกต่อไป แต่ว่าเขาดูภาพใหญ่แล้วก็ตัดสินใจครั้งสำคัญในเชิงนโยบายมากกว่า ก็คล้ายกับคุณปู่ชารีมังเกอร์และคุณปู่ Warren Buffett นั่นเองค่ะ หากพิจารณาสไตล์การลงทุนของ Berkshire หรือว่า Berkshire Hathaway แล้วนะคะ ต้องยอมรับว่าการลงทุนสาย VI หรือ Value Investing รวมถึงไม่ได้เน้นความหวือหวา หรือเน้นการเป็นข่าวในโซเชียลมีเดีย ต้องบอกเลยนะคะว่าอาจจะแตกต่างจากคนที่ตอนนี้กลายเป็นดาวค้างฟ้าดวงใหม่ อย่างอีลอน มัสก์อย่างสิ้นเชิงนะคะ เพราะอีลอน มัสก์นั้นสามารถสร้างกระแสแล้วก็ปลุกความสนใจให้กับสื่อทั่วโลกได้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งต่างจากแนวทางของ Berkshire Hathaway ที่มีคุณปู่ชาลีมังเกอร์ และคุณปู่ Warren Buffett นั่งแท่นบริหารอย่างสิ้นเชิงค่ะ ประกอบกับความ popular ของ Berkshire Hathaway รวมถึง Warren Buffett นั้นอาจจะน้อยลงไปด้วยในปีที่ผ่านมา หลังจากที่ประสบกับภาวะขาดทุนถึง ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็มีการตัดสินใจที่ผิดพลาด ซึ่ง Warren Buffett เองก็ออกมายอมรับนะคะ นั่นคือการขายหุ้น Apple ออกมาเร็วเกินไป ท่ามกลางการเติบโตอย่างโดดเด่นของ Apple แต่สำหรับนักลงทุนนะคะที่ชื่นชอบปรัชญาการลงทุนสาย VI นะคะ แล้วก็เน้นความมั่นคงและพื้นฐานไม่หวือหวา ก็อาจจะวางใจได้ค่ะ เพราะว่าทั้ง Greg Abel แล้วก็อาจิตเจนก็จะกลายเป็นสองคู่หูใหม่ที่มากลุ่มบังเหียน Berkshire Hathaway ได้อย่างมั่นคงในแนวทางที่ไม่ต่างจากเดิมนะคะ เนื่องจาก Greg Abel ก็จะดูในมิติของการบริหารเป็นหลัก ส่วนอาจิตเจนก็จะมาดูในด้านของการเงินเป็นหลัก ซึ่งก็สอดคล้องกับแนวทางการบริหารณปัจจุบันของ Warren Buffett และคุณปู่ชาลีมังเกอร์นั่นเองอาจจะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนถ่ายที่หวือหวาหรือทำให้ทุกสายตาทั่วโลกต้องจับจ้องไป แม้วันนี้จะยังไม่เห็นภาพชัดนะคะว่าหลังจากส่งต่ออำนาจแล้วนะคะ Successor คนต่อไปอย่าง Greg Abel จะดำเนินธุรกิจได้อย่างที่ Warren Buffett ตั้งใจไว้หรือไม่คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ และนี่ก็คือทีเด็ดของ Warren Buffett รวมถึง Succession Plan ของ Berkshire Hathaway ค่ะ